สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ถือว่าหมอขอ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับโรค และวิธีการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงง่ายๆ ภายใน 5 นาทีค่ะ อย่างที่ได้สัญญากันไว้ในตอนที่แล้ว วันนี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมทุกคนมาพบกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์กันค่ะ โดยที่คุณหมอนะคะจะมาบอกถึงวิธีการรักษา ถ้าพร้อมแล้ว พบกับคุณหมอสุมาภากันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาคุยกันนะคะเรื่องของการรักษาโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ค่ะ วิธีการหลักที่คุณหมอจะใช้นะคะก็คือการรักษาด้วยยา ยามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีหลายกลุ่มนะคะ กลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เอาไว้ลดอาการปวดนะคะ ยากลุ่มนี้ก็จะเป็นยาต้านสารอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะคะ หรือบางทีเราจะเรียกกลุ่มนี้ว่ากลุ่ม NSAID กลุ่มนี้เนี่ยจะช่วยลดอาการอักเสบบรรเทาอาการได้ แต่ไม่ป้องกันการทำลายข้อนะคะ กลุ่มที่2ค่ะจะเป็นยากดภูมิ สาเหตุของโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์เนี่ยมันเกิดจากการที่ภูมิของเราเนี่ยไปทำร้ายข้อของเราเอง ซึ่งจะมีหลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยากดภูมิชนิดกิน ก็จะเป็นยาที่ใช้นะคะในการลดการอักเสบ ลดการทำลายข้อนะคะ กับยาอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะมีการใช้ในช่วงแรกนะคะ กลุ่มนี้ก็คือสารสเตียรอยด์ค่ะ เราจะใช้โดสต่ำๆนะคะ วันหนึ่งเนี่ยจะพยายามไม่เกิน 1-2 เม็ดต่อวันของยาที่ชื่อว่าเพรนิโซโลนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครได้รับยานี้ในช่วงแรกเนี่ยก็เพื่อที่จะลดการทำลายข้อนะคะ แต่เราจะพยายามไม่ใช้ยาวนะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนหรือเป็นเบาหวานได้ และยากลุ่มสุดท้ายนะคะ อาจจะเป็นกลุ่มใหม่ที่ใช้ในการรักษาโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์นะคะ ก็คือกลุ่มสารชีวภาพค่ะ สารชีวภาพก็จะมีข้อดีนะคะ เพราะว่าจะไม่ทำให้เกิดการทำลายตับหรือไตนะคะ แล้วก็จะมีการกดภูมิอย่างจำเพาะเจาะจงสำหรับโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์นะคะ จะมีสารชีวภาพหลายชนิดที่นำมาใช้ได้นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นยาในกลุ่ม anti-TNF นะคะ หรือยาต้าน interleukin 6 นะคะ พอเราได้ยากดภูมิแน่นอนเลยว่าเราก็อาจจะติดเชื้อง่ายนะคะ เมื่อเรารับเชื้อเข้ามาเราก็จะไม่มีภูมิคุ้มกันเนาะที่จะไปทำลายเชื้อโรคเพราะว่าเรากดภูมิเอาไว้ ดังนั้นหน้าที่ของคนไข้ที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือต้องดูแลตัวเองให้ดี ไม่ไปรับเชื้อข้างนอกมา ทั้งทางด้านอาหารนะคะ ก็ควรจะรับประทานอาหารที่สุกสะอาด ถ้าทานของสดเนี่ยก็ต้องมั่นใจว่าเราอะล้างให้สะอาดอย่างเต็มที่แล้ว หรือถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ควรจะรับประทานอาหารที่สุกเท่านั้นนะคะ ในการป้องกันการติดเชื้อด้านอื่นก็คือทางระบบทางเดินหายใจนะคะ หลีกเลี่ยงการเข้าไปในที่ชุมชนที่คนเยอะๆนะคะ ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ เพื่อที่จะป้องกันการรับเชื้อ อีกอันนึงก็คือจะเป็นเรื่องของการล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะคะ เมื่อเราไปสัมผัสสิ่งอื่นใดนะคะ อีกอันนึงที่สำคัญในการป้องกันการติดเชื้อนะคะ ก็คือการฉีดวัคซีนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนไข้หวัดใหญ่ วัคซีนปอดบวม วัคซีนการเกิดงูสวัดนะคะ ซึ่งก่อนคนไข้จะรับยากดภูมิเนี่ยส่วนใหญ่หมอก็จะดูแลนะคะ เพื่อให้คนไข้เนี่ยมีการติดเชื้อที่ได้น้อยที่สุด และสิ่งสุดท้ายที่หมออยากจะฝากคนไข้นะคะว่าโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์เป็นโรคเรื้อรังนะคะ อย่างน้อยทุก 2-3 เดือนก็จะต้องมาพบคุณหมอ เพื่อที่จะตรวจเลือดให้เรามั่นใจว่าร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์ดี
ถึงแม้ตอนนี้จะยังไม่มีการรักษาใดที่ทำให้โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์หายขาดได้ แต่คุณผู้ชมที่กำลังเป็นโรคนี้อยู่ ขอเพียงแค่มีวินัยในการดูแลตัวเอง ก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ใกล้เคียงกับคนทั่วไปเลยนะคะ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวข่าวสารดีๆทางด้านสุขภาพกันนะคะ ถือว่าคุณหมอขอมาค่ะ สวัสดีค่ะ
Mega We Care.